รีวิวจอยเกม ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีนี่ผมไปสั่งซื้อมาจากอ่า TikTok นะครับผมเป็นจอยเกมราคาห้าร้อยกว่าบาท นะใน TikTok เดี๋ยวผมจะดูกันครับว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยมีดธรรมดาผมไม่มีนะครับผมก็มีแต่มีดอันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า เราใช้มีดอย่างนี้ทำการกรีดไปนะครับผมนี่ กรีดเป็นรอยอย่างนี้ไปเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองรีวิวดูซื้อมาเพิ่งซื้อมาครั้งแรกเลย ปกติผมซื้อของมาผมจะไม่ค่อยรีวิวไง อันนี้เป็น น่าจะครั้งแรก เฮ้ย เราดึงออกได้เลยนะครับผม นี่ครับได้มาจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับผม นี่เลย ก็อันนี้ก็เอาออกไปครับผมจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมทุกคน นี่เราจะเป็นแบบนี้ มีแฟลชไดรฟ์โอ้โหแต่กล่องเขาสวยมากเดี๋ยวลองดมดูครับ โอ้โหหอมมากครับหอมมากแล้วก็มี สองจุดสี่ นะครับตรงนี้ มีชื่อเขียนอยู่ทางด้านกล่องก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็นรูปจอยเกมนี่ครับแบบนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าผมผมจะเล่นได้ไหมนะโอเคเปิดก็ตรงนี้นะครับผมนี่ครับดึงออกมา ดึงขึ้นมาครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะเห็นว่าทุกคน มีให้จอยเกมสองอันนะครับผม นี่ เป็นจอยเกม เขาเรียกว่าจอยเกมบลูทูธอันนี้ออกน้ำหนักเบานะครับผมออกจะเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ก็ใช้ได้เลยแหละก็มีเสียงประมาณนี้ครับ เปิด เป็นจอยเกมเขาเรียกว่าใช้แฟลชไดรฟ์นะครับผมประมาณนี้ อีกอันนึงก็เหมือนกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ตัวนี้ตัวหลักๆเลยแล้วกันเดี๋ยวมันหันหน้าฝั่งไหนว่าฝั่งนี้ใช่ปะ โอเคตัวหลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนเห็นปะ นี่เลยตัวหลักๆจะเป็นตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ให้เราเปิดออกมาปุ๊บอย่างนี้ เสียบเข้าโทรทัศน์ได้เลยหรือว่าทีวีนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอใส่กลับเหมือนเดิมแป๊บนึงนะจ๊ะ โอเคประมาณนี้ครับ หลักๆเลยนะ แต่เขาห่อมาดีนะอันนี้คือ ออกจะเป็นพลาสติก แต่ว่าสามารถเล่นได้ตั้งสองหมื่นเกมนะทุกคน แล้วก็จะมีแฟลชไดรฟ์อันนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์ของอ่าจอยเกมนะครับผมอันนี้ก็เป็น สายเสียบนะครับผมก็ต้องเสียบกับทีวีนะ ประมาณนี้มีประมาณนี้นะครับหลักๆนะแล้วก็ นี่ครับสายเสียบอ่าทีวีกับ อ่า ยู เอส บี นะครับผมเป็นสาย ตรงนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นสายเสียบทีวีนะเดี๋ยวผมต้องไปดูวิธีการเสียบมาเหมือนกันเพราะว่าผมก็ลืมไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องใส่ถ่านนะครับพวกจอยเกมนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเปิดให้ดู นี่ครับ อันนี้ต้องใส่ถ่านนะแป๊บนึงก็ต้องใส่ถ่านสองก้อนนะครับผมถึงจะเล่นได้นะก็เป็นถ่านแบบคล้ายๆถ่านถ่านยังไงว่าถ่านไฟประมาณนั้นนะครับผม โอเคสองก้อนนะครับสองจอยโอเคเดี๋ยวเราลองไปใช้จริงกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงเนาะก็เจอกันในห้องไป โอเคนะครับผมก็ใส่ฐานมาที่เรียบร้อยครับผมอันนี้เป็นฐานสีเขียวมันไม่มีนะผมก็เลยใส่ฐานสีฟ้าแทน แล้วก็ปิดเลยครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยขอรีวิวก่อนได้บอ โดนลงมานี่ฮะ ผมกดสองมือไม่ได้ปะ นี่ครับเอาอะไรกดเลย
แหวนไปแล้ว
เจอกันหน่อยมามา มามา มาเด้เดินเข้ามาเด้ ได้หมดเว้ย โอ้ยเรียบร้อยครับทุกคน โอ้ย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 มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ หมอบหมอบหมอบเตะไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามารถพยักรุนเว้ย อุ้ยอุ้ยเออเกมทีวี เอาตัวไหน เอาตัวไหนเพื่อนเอาตัวไหน
อะไร
เอาตัวนู้นใช่ไหมเอาตัวนี้แล้วกันเจอกันได้แล้วอะไม่ครับ
เอ๊ะคอมเมนต์ไรเดอร์
คาเมนไรเดอร์ ดิวคีมาแล้วไอ้
ไอ้หมัดไอ้
เนี่ยมาดิ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเอยรีวิวก่อนเลย มีการ์ดด้วยเอยเย็ดเก้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันใช้การ์ดไงวะ
อุ้ยมีได้ว่ะโหดว่ะ
เออใช่เวจิต้า
และนี่ เบชิต้ากับเซลนะครับเจอกัน นี่
โอ้ย ไรเดอร์สุดยอดอ่ะ
ภาพสวยปะ เออแม่งสวยสุดละตั้งแต่เล่นมาเป็นยังไงกันบ้างล่ะผมต้องเอ่อรีวิวนะครับผมอาจจะรีวิวไม่ถูกใจนะครับผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับผมใน TikTok นะ